นะครับมีคนถามนะครับว่าชวนชมใบร่วงนะครับใบร่วงเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับผมก็จะอธิบายให้พอคร่าวๆเนาะนะครับ ที่ผมเคยเห็นนะแล้วก็เคยประสบมานะครับในการเลี้ยงชวนชมเนี่ยนะครับ อันดับแรกนะครับผมร่วงจากเชื้อรานะครับเชื้อราก็คือจะเป็นใบจุดๆนะครับผมแต่ของผมตอนนี้ไม่มีเนาะก็คือถ่ายให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับก็คือว่า เป็นใบจุดๆนะครับเชื้อราคนก็เชื้อราน้ำค้างนะครับก็คงจะเคยเห็นกันนะครับว่ามันร่วงแบบนั้นนะครับผมก็คือเชื้อรา2นะครับผม จะเข้าฤดูแล้งนะครับเข้าสู่ฤดูแล้งนะครับขาดน้ำกระถางเราขาดน้ำมันก็ร่วงเหมือนกันนะครับหลังจากที่เข้าหน้าฝนมานะครับรับฝนมาเต็มๆนะครับพอเข้าสู่ฤดูแล้งนะครับผมมันก็จะขาดน้ำ นะครับ เริ่มจะขาดน้ำนะครับเตือนแล้วนะครับว่าจะทิ้งใบนะครับเพื่อตัวรอดนะครับผมนะทิ้งใบแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะออกดอกด้วยนะครับ2แล้วเนาะนะครับอันดับที่3นะครับคือ ไรแดงนะครับไรแดงที่มาเกาะกินนะครับเกาะกิน ตามใต้ใบนะครับไรแดงนี่สังเกตง่ายๆนะครับผมใบจะไม่สดชื่นเลยนะครับใบจะรู้สึกว่าสากๆไม่มันไม่อะไรนะครับ มันจะเป็นพลิกดูใต้ใบนะครับจะเป็นขาวๆนะครับมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะเป็นคล้ายๆกับเม็ดทรายขาวๆนะครับทรายเล็กๆนะครับนะ อยู่ใต้ใบนะครับแล้วก็จะร่วงทั้งต้นเลยนะครับร่วงแม้กระทั่งยอดนะครับอันนั้นนะไรแดงอันตรายมากนะครับผม แล้วมีสาเหตุอะไรอีกอันดับที่4นะครับผม ร่วงเป็นบางกิ่งบางยอดอ้าวนะครับมีอย่างนี้ด้วยนะครับ บางกิ่งสมมติว่ากิ่งนี้ร่วงนะครับกิ่งนี้เหลืองทั้งกิ่งเลยนะครับ อันนั้นคือเน่านะครับผมถ้าสังเกตง่ายๆคือ มันจะเน่านะครับ ถ้าว่าเราสังเกตที่กิ่งแล้วมันไม่เน่านะครับแสดงว่ารากระบบรากเขามีปัญหาแล้วนะครับรากไหนกิ่งนั้นนะครับคือรากของเขานะครับมันจะเริ่มเน่านะครับมันคือส่งอาหารไปเลี้ยงไม่ได้นะครับนะพอส่งอาหารไปเลี้ยงไม่ได้นะครับก็มีเชื้อรามีโรคอะไรเข้ามานะครับก็เริ่มเน่านะครับเน่าไปเลยนะครับนะแล้วก็เชื้อราลงยอดนะครับมันก็ทำให้ใบร่วงเหมือนกันนะครับเชื้อราลงยอดนี่สังเกตง่ายๆนะครับก็คือมันจะเน่าที่ยอดเลยนะครับอันนั้นก็เหลืองแล้วก็เน่านะครับแต่ที่ สังเกตยากๆก็คือมันเน่าจากรากนะครับ รากของเขานะครับมันเริ่มเน่านะครับมันเน่าเป็นบางรากอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ไอ้ยอดนี้มันก็จะเริ่มเหลืองแล้วพอเริ่มเหลืองสักพักนึงก็จะเริ่มเน่าแล้วนะครับอย่างนั้นน่ะก็คือเน่าบางยอดก็คือรากเน่านะครับผมเนาะ โอเคเนาะ ก็มาอัปเดตกันให้ฟังนะครับก็มีคนถามนะครับในคอมเมนต์นะครับก็เอามาแก้ไขข้อ สงสัยกันนะครับเนี่ยเชื้อราสังเกตง่ายนะครับผมนี่ ก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับเชื้อราลงยอดเชื้อราลงใบนะครับเชื้อราน้ำค้างนะครับ นี่ ส่วนทิ้งใบนี่อันนี้ลงยอดนะครับลงยอดนี่ลงยอดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าลงราก